คำชี้แจงเกี่ยวกับเอกสารประกอบการเรียน 1. หนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 2. ใบความรู้เรื่องคำควบกล้ำ 3. ใบงานเรื่องคำควบกล้ำ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ฮัลโหล สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับห้องเรียนออนไลน์ของครูสนุกเช่นเคย วันนี้ครูนุกก็จะพาทุกคนไปเรียนเกี่ยวกับการออกเสียงคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ เนื้อหาจะมีอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของคำควบกล้ำกันก่อนค่ะ คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะควบหรือกล้ำกับตัวรอเรือ ลอลิง วอแหวน ออกเสียงควบหรือกล้ำเป็นสระเดียวกัน จะมี2ชนิด ได้แก่อะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูหน้าตาคร่าวๆของคำควบกล้ำกันก่อนค่ะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คำควบกล้ำนะคะ เราจะแบ่งเป็น2ประเภทนั่นเองค่ะ ประเภทที่1คือคำควบกล้ำแท้ และประเภทที่2คือคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ส่วนคำควบกล้ำแท้นั้นจะประกอบไปด้วยรอเรือ ลอลิง และก็วอแหวนค่ะ ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้จะประกอบไปด้วย จอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอสลา และก็สอเสือค่ะ แต่นักเรียนคะอย่าลืมนะคะว่า 5 ตัวนี้จะต้องควบไปกับรอเรือด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ท่าดานและในตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในส่วนของคำควบกล้ำแท้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ความหมายไปพร้อมๆกันนะคะคำควบกล้ำแท้หมายถึงคำที่มีอักษรควบที่ออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกันนะคะ โดยหลักๆแล้วเราจะยืนพื้น3ตัวอักษรได้แก่รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนค่ะ ซึ่งพยัญชนะ3ตัวนี้นะคะ เราจะทำการควบกับพยัญชนะต้นอื่น และออกเสียงพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวครูนุกจะยกตัวอย่างรอเรือเป็นตัวแรกนะคะ สมมุติว่าครูนุกยกตัวอย่างคำว่าพระ คำว่าพระครูนุกจะใช้พอพาน รอเรือ บวกด้วยสระอะ ซึ่งเป็นสระเดียวกันนะคะ มารวมกัน เราจะอ่านว่าพระนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราจะออกเสียงพอพานกับรอเรือ ควบกันและบวกด้วยสระอะ จึงเป็นคำว่าพระ หรือจะเป็นคำว่าโปรดนะคะคำว่ากราบก็ใช่เช่นกันค่ะ และในส่วนของลอลิง อย่างเช่นคำว่าปลา คำว่าแผล คำว่าเพลิดเพลิน เป็นต้นค่ะ หรือจะเป็นวอแหวน อย่างเช่นคำว่า ขวัญขวาย คำว่ากวาด หรือคำว่าควายก็ได้ค่ะ ทะแนนต่อมานะคะเราก็จะมาพบในส่วนของคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ ซึ่งคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จะประกอบไปด้วยพยัญชนะ 5 ตัว ได้แก่ จอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอศาลา และก็สอเสือนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะทำหน้าที่ควบกับรอเรือ และก็ผสมสระเดียวกัน แต่จำไว้นะคะนักเรียน เมื่อ2ตัวนี้มาควบกันแล้ว เราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ จะไม่ออกเสียงรอเรือ แต่เราจะออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวหน้าหรือพยัญชนะตัวอื่นแทนนั่นเองค่ะ จะมีตัวอย่างอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลย และในตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในส่วนของตัวอย่างของคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าครูสนุกบอกว่าอย่างไรคำควบกล้ำไม่แท้ เราจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าใช่ไหมคะ และไม่ออกเสียงรอเรือ อย่างเช่นคำว่าจริง จะประกอบไปด้วยจอจาน รอเรือสระอิ งองู เราอ่านว่าจริงใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เราจะออกแค่เสียงจอจานที่เป็นพยัญชนะตัวแรก และเราจะไม่ออกเสียงรอเรือ อย่างเช่นตัวอย่างตัวต่อไปคำว่า เศร้า นะคะคำว่าไซคำว่าเสริมสร้างคำว่าสีนะคะส่งเสริมสะหรือส่งพวกนี้ เราจะออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวแรก แต่จะไม่ออกเสียงรอเรือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนักเรียนคะ เรายังเหลืออีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะสำหรับคำควบกล้ำไม่แท้นั่นก็คือทอทหาร อันนี้นักเรียนจำให้แม่นเลยนะคะจำไว้ว่าเมื่อใดที่ทอทหารกับรอเรือ2ตัวนี้มาควบกัน เราจะเอา2ตัวนี้อ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ทันที อย่างเช่นคำว่าทรง ครูนุกยกตัวอย่างคำว่าทรงค่ะเป็นทอทหารรอเรือ บวกด้วยงองูถูกต้องไหมคะ เราจะอ่านว่าทรงนะคะ ซึ่งจะมีสระโอเป็นสระลดรูปอยู่ในคำคำนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะใช้ทอทหารกับรอเรือเป็นซอโซ่ เมื่อเราอ่านก็จะเป็นซอโองอทรงถูกต้องไหมคะ หรือจะเป็นคำว่าทราบทอทหารรอเรือออกเป็นซอโซ่ซอ อาบอทราบก็จะอ่านว่าทราบนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นคำว่าแทรกคำว่าซาม หรือพุทราก็ได้ค่ะ
และในตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่วงสุดท้ายของการจัดการเรียนการสอนเรื่องการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำค่ะ เดี๋ยวครูสนุกจะสรุปสั้นๆนะคะคำควบกล้ำสามารถแบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะ ได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะคำควบกล้ำแท้จะประกอบไปด้วยอักษร3ตัวได้แก่ รอเรือ ลอลิง และก็วอแหวนค่ะ ซึ่ง3ตัวนี้นะคะจะทำการควบกับพยัญชนะตัวหน้า ซึ่งจะออกเสียงควบเป็น2ตัวค่ะ อย่างเช่นคำว่ากราบคำว่าปลาคำว่ากวาง เป็นต้นค่ะ และคำควบไม่แท้ได้แก่ จะมีพยัญชนะ5ตัว จอจาน ซอโซ่ ทอทหารสอสลา และก็สอเสือค่ะ ซึ่ง 5 ตัวนี้นะคะจะทำการควบกับรอเรือ แต่เราจะออกแค่พยัญชนะตัวแรกนะคะ จะไม่ออกเสียงรอเรือ อย่างเช่นคำว่าจริงค่ะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือ เมื่อทอทหารควบกับรอเรือ เราจะออกเป็นเสียงซอโซ่ อย่างเช่นคำว่าทราบคำว่าซุด หรือคำว่าโซมนั่นเองค่ะ อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะทุกคน